สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่บอกเลยว่าโคตรพิเศษมากๆครับเนื่องจากว่าคนที่นั่งอยู่ข้างๆผมตรงนี้ครับผมนะครับ เป็นเทรนเนอร์ของ Real Gym สาขา Safari นะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดคิดว่าผมแบบพาน้องคนนี้นะครับผมมาขายของมาขายคอร์สไม่ใช่นะครับแต่จะมาพูดถึง การเปลี่ยนแปลงเส้นทางของอาชีพครับของสายอาชีพว่าแบบเฮ้ยก่อนหน้านี้ทำอะไรนะผมแล้วทำไมถึงย้ายจากอาชีพแบบอย่างนั้นน่ะอาชีพดีๆอันนั้นครับผมมาอยู่เป็นเทรนเนอร์ที่ Real Gym สาขา Safari ครับผมเดี๋ยววันนี้ทำความรู้จักกับน้องพีทกันครับสวัสดีครับพีทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าพีทแนะนำตัวหน่อยว่าจบอะไรมาครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีดีกรีอะไรบ้าง
ครับอ่า เอ่อผมเรียนจบวิศวะมาครับวิศวะโยธาครับใช่
ครับมหาลัยอะไรครับ
มหาลัยเอเชียอาคเนย์ครับใช่เป็นมหาลัยเอกชนใช่ครับพี่
อ่าครับ ครับผม
แล้วก็เอ่อ ผมก็เล่นกล้ามมาตลอดเลยตั้งแต่แบบตั้งแต่เรียนตั้งแต่สมัยเรียนแล้วแต่ว่าก็ยังเล่นแบบงูปลาครับตอนนั้น
ครับ อ่าครับ
พอเราเคยทำงานเป็นวิศวะก็เล่นกล้ามหลังเลิกงานอะไรเงี้ยครับทั่วไปใช่แต่พอ
อืม ครับ
พอถึงจุดหนึ่งก็คือเล่นแล้วก็อยากอยากแข่งอะไรเงี้ยครับเห็นแบบ
อืมครับ
นักกล้ามอะไรเงี้ยก็เลยชอบอะไรเงี้ยครับใช่
อ่าก็เลยเข้าสู่สายของการแข่งขันนะครับต้องบอกก่อนว่าพีทเนี่ยคือเป็นรองแชมป์ประเทศไทยปีอะไรนะ
ใช่ใช่ครับ สองพันยี่สิบครับ
อ่าเป็นรองแชมป์ของเป็นรองแชมป์มิสเตอร์ไทยแลนด์นะครับสองพันยี่สิบในรุ่นอะไรครับ
รุ่นเอ่อเพาะกายแปดสิบห้าบวกครับใช่
อ่านะครับก็คือเป็นเพาะกายรุ่นใหญ่นั่นเองเนอะนะครับ แต่ประเด็นก็คือพีทจบวิศวกรมาใช่ไหมเป็นวิศวะมานะครับแล้วก็หลังจากที่เรียนจบมาแล้วก็คือทำงานเป็นวิศวะมาสักกี่ปีครับ
ใช่ประมาณห้าปีนะครับห้าปีใช่
โอ้ทำมาห้าปีเลยนะนะครับทำมาห้าปีเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ ห้าปี
แต่ในช่วงระหว่างที่เป็นวิศวะก็คือ เล่นเวทมาด้วยเป็นสายแข่งขันด้วยแล้วก็ไปเรียนเป็น
ใช่ครับใช่
พี ที เพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ผมไปเรียนที่ฟิตมาครับฟิตฟิตไทยแลนด์ใช่ครับ
อ่าไปเรียนที่ไหนมา อ่า ครับก็คือจบ เอ ซี อี มานั่นเองเนาะนะครับทีนี้ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับผม
ใช่ครับ
ในช่วงที่เป็นวิศวะผมก็เจอพีทอยู่ก่อนแล้วแหละเนาะนะครับ
ครับ
พีทก็คือยังมีงานเสริมนั่นก็คือการเป็นเทรนเนอร์ฟรีแลนซ์
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่าตอนนั้นคือเป็นเทรนเนอร์ฟรีแลนซ์อยู่นานแค่ไหนอะ
ก็เป็นอยู่ประมาณสักเอ่อสองปีครับ
ครับ
พอพอเริ่มแบบแข่งขันแบบจริงจังก็คือแบบเริ่มเริ่มแบบต้องหาเงินเพิ่มอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบ
อ่า <laughs> ฮะต้องใช้ทุนนะต้องใช้ทุน
รับ train ใช่ครับรับ train เพิ่มหลังจากเลิกงานด้วยแล้วก็ต้องซ้อมด้วยอะไรเงี้ยครับใช่มันก็จะจะเหนื่อยมากครับตอนนั้นใช่
อ่า ครับ อ่า ครับคือแต่ก็ต้องบอกกันว่าคือด้วยความที่เป็นทำงานในสายงานวิศวกรก็รายได้ก็คือถือว่าดีอยู่แล้วหลังจากที่เรียนจบมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ่า
ก็ก็ดีอยู่ครับแต่ว่าคือเราแบบพอเราเริ่มเริ่มมาศึกษาจริงๆเล่น weight จริงๆแล้วมันมีแบบอะไรที่มันลึกกว่านั้นที่เราอยากรู้อะไรเงี้ยครับใช่
อืมครับก็เลยศึกษาเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งตอนนี้นี่คือตัวใหญ่บึ้มเลยครับคือใหญ่แทบจะสองเท่าของผมเลยนะครับผมทีเนี้ยผมต้องถามเลยเลยว่า
เราเลยใช่ครับ
จากวิศวะอยู่ดีๆเนี่ยนะครับเรียนกันมาเนี่ยก็ตั้งหลายปี แล้วก็ทำงานตั้งห้าปีเนี่ยในการเป็นวิศวะอะไรทำให้เราแบบเหมือนตัดสินใจที่จะเปลี่ยนสายงานจากการเป็นวิศวกรมาเป็น personal trainer
ครับเอ่อคือตอนแรกผมผมก็รู้สึกแล้วแหละว่าผมแบบเอ่ออยากอยากที่จะมาเป็นเทรนเนอร์อะไรเงี้ยครับก็เลยไปเรียนที่ฟิตใช่ไหมครับแล้วทีนี้ก็เริ่มไปสมัครงานที่อื่นอะไรเงี้ยครับตามพวกแบบตามฟิตเนสอื่นทั่วไปอะไรเงี้ยครับแล้วคือพอไปแล้วเขาแบบคือเขาจะเน้นเรื่องการขายมากให้ผมแบบไปแจกใบปลิวอะไรเงี้ยผมก็
อืม ครับ ครับ อ่าคือเน้นทำยอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมก็รู้สึกว่าผมแบบรู้สึกแบบทำไมคือมันคือคือแบบหาพยายามหาแบบที่ที่แบบมีฟิตเนสไหนที่แบบไม่ต้องทำแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยคือแบบ
ครับอ่า
เราสามารถแบบไม่ต้องไปแบบบังคับลูกค้าอะไรแบบเนี้ยครับใช่
ครับ คือปัญหาของคนที่ใจอยากจะเป็นเทรนเนอร์นะครับหลักๆแล้วก็คือเราอยากจะสอนคนแหละเราอยากที่จะพัฒนาคนแหละแต่ว่าในหลายๆนโยบายของหลายๆฟิตเนสนะเนาะนะครับเขาเน้นในเรื่องของการขาย
ครับ ใช่ ครับ ใช่
เน้นเรื่องของการทำยอดเน้นเรื่องของการที่เทรนเนอร์คนหนึ่งจะต้องทำยอดให้ได้เท่าไหร่ต่อเดือนอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่กดดันสำหรับเทรนเนอร์ของเรามากๆนะครับผม
ใช่กดดัน
ก็เลยเป็นสาเหตุว่ามาที่เรียลยิมนะครับทำให้เรามาที่เรียลยิมเพราะอะไรครับ
ครับ เพราะว่าเออเบื้องตอนแรกก็คือแบบมามามาเล่นที่นี่ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นเห็นแบบเห็นเทรนเนอร์แต่ละคนแบบว่าคือเขาไม่ต้องแบบไปแจกใบปลิวเหมือนที่อื่นอะไรเงี้ย
อืม อ่าครับคือพูดง่ายๆเทรนเนอร์เรียวยิมแม่งไม่เครียด
ใช่
<laughs> ไม่เครียด
ก็คือแบบ
ครับ
ไม่บังคับลูกค้าแล้วก็รู้สึกแบบว่าพอเออเหมือนเหมือนมาเจอลูกค้าเนี่ยเราลูกค้าไม่เครียดครับคือมีความสุขทุกคนแบบ
ครับ
happy อะไรเงี้ยสอนกันได้อะไรเงี้ยไม่แบบเออพอลูกค้าแบบไม่ซื้อคอร์สก็แบบไม่คุยกับเขาอะไรเงี้ยแบบใช่
อืม ครับ ครับอ่าก็คือยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่ไปตามปกติครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วนโยบายของฟิตเนสก็คือนโยบายของ
ใช่ครับใช่ อ่า
Real Gym ครับเราไม่ได้ให้ตัวของ พี ที นะครับเป็นคนขายคอร์สเนาะนะครับคือ พี ที มีหน้าที่ช่วยลูกค้าหรือว่าช่วยนักเรียนของเราเพียงอย่างเดียวเนาะนะครับแต่ต้องถามเลยว่าแบบเฮ้ยจากวิศวะนะเว้ย
ครับ
<laughs> วิศวะคือได้ตังค์เยอะนะครับอันนี้บอกก่อนพี่ก็ไม่ได้ใช่ว่าเงินได้เงินไก่กาอาราเล่นะสำหรับการเป็นวิศวะครับ
ครับ ครับ
ตัดสินใจมาเป็น พี ที นะครับผมคือตัดสินใจนานไหม
ตัดสินใจนานไหมก็ผมผมก็เริ่มเริ่มหามาตลอดอะครับหาหาฟิตเนสที่แบบมันมันแบบเป็นแนวแบบอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าแบบมามาที่นี่เป็นแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม ครับแต่ว่าคือจากรายได้แบบเท่านี้แล้วจะย้ายฐานอะมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะคือเคยกังวลเรื่องของรายได้ไหมว่าจะรายได้แบบน้อยกว่าที่เราเคยได้
จนมาเจอ ถามว่าเคยไหมจริงๆผมผมผมมองว่าไอไอเรื่องเรื่องรายได้ผมไม่เลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันมันอยู่ที่ความสามารถของเราเลยครับผมมองว่าจริงๆอาชีพเทรนเนอร์ก็มันก็ไม่ได้ได้น้อยกว่าวิศวะเลยใช่
อืม ครับ อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าแบบแล้วเรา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 ชอบด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มันไม่ต่างกันที่เราจะจะต้องเปลี่ยนงานอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ อืม ครับ โอเคก็เลยเป็นตัวที่แบบพีทก็คือตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจากวิศวะเนี่ยมาเป็นเทรนเนอร์เนี่ย
ครับ
น่าจะเหมาะกับการใช้ชีวิตแล้วก็เหมาะกับ passion ของตัวเองมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ่านะครับทีนี้ประเด็นก็คือนะครับพอมาอยู่ที่ Real Gym สาขาซาฟารีนะครับเดือนแรก นะครับไม่มีขายคอร์สนะบอกเลยว่าไม่มีการขายคอร์สครับผมพีท train ไปกี่ชั่วโมงครับ
รู้สึกจะสองร้อยกว่า <laughs> สองร้อยกว่าใช่ครับ
สองร้อยชั่วโมง
ใช่
มีขายไหมถามไม่ปะถามตรงๆเลยในฐานะเจ้าของ
ผมไม่ได้ขายจริงๆเพราะว่าคือคือส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะเข้ามา
อืม
เข้ามาที่ยิมคือเขาต้องการซื้อเทรนเนอร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบเขาเขาชอบเทรนเนอร์ที่นี่อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับคือพูดได้เลยว่าจริงๆเนี่ยนะครับวิธีการที่เทรนเนอร์ของเราอะครับผมนะครับดูแลลูกค้าของเราคือลูกค้าทุกคนมีปัญหาเนอะนะครับมีปัญหาของเขาแล้วก็สิ่งที่เทรนเนอร์ทุกคนที่นี่ทำครับคือพวกเราช่วยแก้ปัญหาให้กับตัวของลูกค้านะครับซึ่งลูกค้านะครับเขาสัมผัสได้อยู่แล้วว่าเราช่วยได้ไม่ได้จริงป่ะนะครับส่วนใหญ่แล้วคือปัญหาของลูกค้าคืออะไร
ครับ ครับ ใช่ ปัญหาก็คือแบบว่าส่วนใหญ่เลยก็คืออ้วนอะไรอย่างเงี้ยครับไขมันมาลดไขมันอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาแบบเออไม่รู้ว่าจะต้องกินยังไงเริ่มออกกำลังกายแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่คือคือคือ
อืม ครับ อืม ครับ
basic ทั่วๆไปเลยที่เจอใช่ส่วนใหญ่
ครับ อ่างานของเราก็คือการ guideline เนอะนะครับเรื่องของเรื่องของ
ใช่
nutrition เรื่องของการออกกำลังกายคือพูดง่ายๆว่าเราใช้ทักษะของการเป็นเทรนเนอร์แบบจริงจังเลยทีเดียวเนาะนะครับได้ใช้คุ้มไหมวิชาที่เรียนมา
ครับ ใช่ ได้ใช้คุ้มเลยคุ้มเลยครับ
คุ้มนะ
แล้วก็แบบได้เจอเคสอะไรที่มันแบบที่ที่ยากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ที่เราไม่เคยเจอมันก็ได้ประสบการณ์แบบนี้
ครับ อ่า ครับ คือเดิมทีเจอเคสลูกค้ามันก็ยากอยู่แล้วถ้าเกิดว่าต้องทำทำยอดด้วยแม่งยิ่งเนอะมันเครียดนะใช่ไหมครับ
เครียดนะครับใช่ใช่ครับใช่
ดังนั้นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมนะครับผมที่เรียลยิมนะครับจริงๆแล้วทุกสาขาเนาะนะครับก็คือเราไม่ได้เน้นเรื่องของการขายนะครับไม่ได้ให้ พี ที นะครับไปบอกโปรโมชั่นว่าแบบเฮ้ยพี่ขายราคาเท่านี้พี่ซื้อเท่านี้นะครับพวกเราไม่มีการขายเลยครับผมนะครับทีนี้นะครับคือผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่อยากเป็นเทรนเนอร์แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยจากเดิมอาชีพเดิมเนี่ยมาเป็นเทรนเนอร์เนี่ยนะครับผมจะทำได้หรือไม่ได้พีทมีคำแนะนำอะไรให้กับคนที่บ้านบ้าง
ก็ก็ต้องมั่นใจในตัวเองครับใช่ต้องมั่นใจว่าแบบเราเราเราตั้งใจนะอะไรเงี้ยคือผมมองว่าถ้าเกิดเราตั้งใจเราก็จะทำได้ใช่
อืม อืม ครับ
ทุกคนเลยครับใช่
คือตั้งใจไม่พอเนาะต้องรู้จริงด้วยต้องรู้จริงด้วยนะครับ
ต้องรู้จริงใช่ ก็ต้องศึกษาใช่ใช่ครับ
รู้ไม่จริงมึงไม่รอด นะครับผม
เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเขาก็จะแบบเขาก็มีความรู้
อืม
มากกว่าเราด้วยซ้ำบางคนใช่ครับเราก็ต้องแบบต้องแบบต้องต้องพัฒนาตัวเองเรื่อยๆใช่ครับ
ครับ อ่า อ่าใช่ถูกต้องครับทีนี้มาที่
ใช่
punch line เลยมาที่แบบเหมือนไฮไลท์จริงๆนะครับ รายได้ตอนที่เป็นวิศวะ กับตอนที่อยู่เรียวยิมเอาปัจจุบันนี้เลยนะครับเป็นยังไงบ้างมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
โหแตกต่างก็อย่างอย่างเดือนแรกที่ผมเข้ามาก็ถ้าที่ที่ train ไปสองร้อยชั่วโมงใช่ไหมครับก็ ประมาณสองเท่าเลยนะสองเท่าจากจากเงินเดือนที่ตอนผมเป็นวิศวะอยู่อะครับใช่มากกว่า
คือได้สองเท่าจากที่ได้ได้ได้สองเท่าจากที่ทำวิศวะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
อ่าอันนี้คือไม่ได้ขี้โม้นะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็คือไม่ใช่แค่เดือนแรกก็คือหลังจากนั้นก็คือรายได้ก็เสถียรมาตลอดเนาะนะครับ
ผม ใช่ ใช่ครับลูกค้าเขาก็อยู่กับเรายาวๆเลยถ้าเราดูแลเขาดีๆใช่ครับเขาก็จะอยู่กับเรานานๆใช่
อืม ใช่ครับก็คือพูดง่ายๆว่าเทรนเนอร์ที่เรายิมเราเน้นเรื่องของฝีมือเป็นหลักเนาะใช่ไหมครับถ้าฝีมือไม่ดีจริงคุณก็จะอยู่ใน
ครับ
system ของเราไม่ได้นะครับผมต่อให้คุณขายดีแค่ไหนแต่ถ้าเกิดคุณดูแลลูกค้าไม่ได้ก็ก็จบเช่นกันเนาะนะครับผม
ใช่
ทีนี้นะครับผมประเด็นก็คือมีข่าวดีนะครับสำหรับคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับหรือมีเพื่อนๆที่อยากที่จะเป็นเทรนเนอร์นะครับผมผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย Real Gym นะครับผมทุกๆสาขาครับเราต้องการทีมงานเพิ่มเป็นจำนวนมากครับผมนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าเราเยอะมากตอนนี้ train ไม่ไหวใช่ไหมนะครับผม
ใช่ครับใช่
ล้นนะครับ <laughs> train ไม่ไหวจริงๆนะครับผมดังนั้นเราก็เลยต้องการบุคลากรนะครับที่เป็นเทรนเนอร์เพิ่มเติมเข้ามาในระบบของ Real Gym ของเราครับผมในทุกๆสาขาครับถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะมาร่วมงานกับพวกเราครับผมสนใจที่จะมาอยู่เป็นทีมงานของ Real Gym นะครับผมในทุกๆสาขานะครับเพียงแค่คุณนะครับผมดูคลิปนี้นะครับและผมจะทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับผมนะครับแล้วคุณก็ติดต่อมาโดยตรงทางลิงก์เลยหรือสามารถเข้าไปดูใน Facebook ของ Real Gym ได้ทุกๆสาขาครับสามารถเข้าไปสมัครในตัวของ Facebook ได้เลยเนอะนะครับผมพีทเข้ามายังไงอ่ะถามก่อนยากไหมเข้า Real Gym
ผมเข้ามาก็ก็ยากเหมือนกัน <laughs> เขาก็ก็ก็สัมภาษณ์เยอะอยู่ครับใช่ก็ต้องก็ก็ต้องมีความรู้เบื้องต้นครับก่อนใช่ว่าจะ train ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็จะมี
ครับ ครับ อ่า ครับ
มีสัมภาษณ์เยอะเลยครับเหมือนกันใช่
อ่า ครับผมก็คือถามกันละเอียดยิบเลยนะว่าแบบรู้จริงไม่จริงเนาะนะครับผมดังนั้นครับถ้าเกิดว่าอยากเป็นทีมงานของ
ใช่ครับใช่
Trainer Real Gym ครับผมครับถ้าคุณไม่อยากขายซึ่งพวกเราไม่ให้คุณขายอยู่แล้วนะครับไม่มีการให้คุณขายแน่ๆแต่คุณจะต้องมีองค์ความรู้ที่ดีด้วยเช่นกันครับถ้าวันนี้คุณมั่นใจว่าคุณมีองค์ความรู้ที่ดีนะผมแล้วก็สามารถดูแลลูกค้าได้และสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือว่าพัฒนาสุขภาพให้กับนักเรียนของพวกเราได้ครับผมนะครับก็สมัครกันเข้ามาครับผมนะครับแต่ยังไงก็ตามก็ต้องผ่านด่านก่อนนิดนึงนะครับก็คือต้องมีการสัมภาษณ์ทั้งในเรื่องของความรู้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการสัมภาษณ์ในรูปแบบของการปฏิบัติด้วยเช่นกันนะครับว่าการดูแลลูกค้าของคุณเนี่ยเป็นลักษณะอย่างไรครับแต่ยังไงก็ตามครับผม detail เหล่านี้นะครับก็ถ้าเกิดว่ามาเจอหน้าโค้ชปูแน่นหรือว่าเจอหน้ากับทีมงานของพวกเราครับผมนะครับเดี๋ยวพวกเราจะช่วยดูแลให้นะว่าการสัมภาษณ์การที่เราจะต้องดูแลลูกค้าเนี่ยทำอย่างไรนะครับผมแต่บอกเลยว่าคือการเป็นเทรนเนอร์ที่ Real Gym เป็นไงชีวิตดีขึ้นไหม
ดีมากเลยครับ <laughs> คือมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ด้วยถ้าเกิดชอบชอบแบบแนวแนวแบบผมเนี่ยชอบออกกำลังกายชอบดูแลสุขภาพอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยมันก็ดีมากเลยครับ
ครับคือเหมือนฝันที่เป็นจริงนะเหมือนประมาณว่าตื่นมาในทุกเช้าอ่ะคือเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรารักในทุกๆวันอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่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 
แล้วก็งานของพวกเราคือการออกกำลังกายทำให้รูปร่างของพวกเราดีและช่วยเหลือคนอื่นให้มีรูปร่างที่ดีด้วยเช่นกันเนาะนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณพีทมากที่มาแชร์ประสบการณ์ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
ใช่ใช่ครับ ครับผมครับ ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าสนใจครับผมอยากเป็นเทรนเนอร์ของ Real Gym ครับก็สมัครกันเข้ามาได้เลยครับผมนะครับสมัครได้ทาง ช่องทาง Facebook ของ Real Gym ทุกสาขาครับหรือว่าดูที่ลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ก็ได้ครับผมนะครับผมจะทำลิงก์ไว้ให้นะครับจะได้ติดต่อกันเข้ามาแล้วก็สมัครกันเข้ามาได้ครับผมนะครับรับจำนวนมากเลยทีเดียวครับผมนะครับทุกสาขาเลยครับผมนะครับก็ลองเข้าไปดูกันเนาะนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกริ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมและพีทขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับพีท thank you ครับ